สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่318 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดปุ่มติดตามทางช่องของผมด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมหรือว่าพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับรายการไหนติดต่อมาได้เลยนะครับ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174oiptq นะครับเบอร์โทร 0903251096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ก็นะครับสำหรับกติกาของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระนะครับองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับตรงนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่26ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับแต่ละ EP นะครับผมก็จะมีหมายเลขอาจจะไม่เท่ากันนะครับผมอาจจะเพิ่มขึ้น2ลดลง2อันนี้ก็เป็นธรรมดานะครับพี่ๆให้ดูเป็น EP ไปนะครับว่าสนใจอยากเช่าบูชารายการไหนก็ให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับพี่ๆก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับพี่ๆก็จะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับใน EP ที่เท่าไหร่นะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันใน EP นี้กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมขออนุญาตซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับพี่ๆจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดหนังนะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยัน5นะครับพี่นี่นะครับวัดหนังราชวรวิหารนะครับพี่ๆนี่นะครับท่านใดเช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลังยัน5นะครับผมนี่นะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับพี่องค์นี้นะครับผม850 บาทนะครับผม นี่นะครับ
850นะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็สอบถามมากันได้เลยนะครับผม ลองดูรูปภาพเพิ่มเติมก่อนได้นะครับผมมีให้รับชมทุกรายการนะครับพี่ๆสวยตรงตามในคลิปวิดีโออย่างแน่นอนนะครับผมนี่นะครับพ.ศ. 2469นะครับพี่ๆเป็นหลังยัน5นะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่2นะครับ850นะครับผมถัดมาครับผมเป็นหมายเลขเมื่อกี้หมายเลขที่1นะครับถัดมาเป็นหมายเลขที่2นะครับอันนี้เป็นเหรียญปู่เอี่ยมนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับในนี้นะครับผมเจ้าของเดิมแกก็จะเลี่ยมไว้แล้วนะครับผม สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่2ใน EP นี้นะครับผมอันนี้เป็นปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยัน4นะครับพี่ๆนี่นะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยัน4หมายเลขที่2ใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผม รายการนี้600บาทนะครับพี่ๆหมายเลข2นี้นะครับ600บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าดูแล้วถูกใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ รูปภาพมีให้รับชมทุกรายการนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับพี่ๆอันนี้เป็น EP ที่หมายเลขที่2ใน EP นี้นะครับถัดมาครับผมจะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่3นะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ500บาทนะครับผมสำหรับปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหมายเลข3นะครับ500บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมดูผิวกันได้ชัดๆเลยนะครับผมวันนี้ผมลงกล้องให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยมากนะครับพี่ๆปิดตานะครับ ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับถัดมาครับผมหมายเลข4นะครับผมรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ากลุ่มวัดไหนนะครับ ก็ท่านใดทราบข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับผมแต่ผมได้มาสภาพแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับจากเจ้าของเดิมแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้นะครับผม500บาทนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์ หมายเลขที่4นี้นะครับผมนี่นะครับ เนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังนะครับผมจะเป็น JD แบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ คราบกุนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับผม500บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่5แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ พระหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่5นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา550บาทนะครับ พระกรรมฐานนะครับพี่ๆหมายเลข5นะครับผม550 บาทนะครับผมของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผม ท่านใดสนใจหมายเลขไหนนะครับผมก็อย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย EP กันด้วยนะครับผมถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่6นะครับอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้นะครับผมเบี้ยแก้เปลือยนะครับผมหลวงปู่บุญนะครับเนื้อตะกั่วนะครับผมวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะครับเป็นเครื่องรางนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับท่านใดเช่าไปแล้วก็จะได้รับพร้อม เป็นบัตรประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขที่6นี้นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเบี้ยแก้รายการหมายเลขที่6นี้นะครับผม เปิดแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับ อันนี้อยู่ในเล่มจับขอบแบบนี้เลยนะครับผม800 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้ดูชัดๆกันนะครับผมนี่นะครับ เบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะครับผมวัดกลางบางแก้วนะครับ สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ800 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปก็จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับ ถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลข7นะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับผมตะกรุดโทนนะครับผมมงคลมหาอุดนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆปีพ.ศ. 2507นะครับผมนี่นะครับ เป็นตะกรุดโทนมหาอุดนะครับผมหมายเลขที่7นี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำออกมาให้พี่ๆนะครับผมได้รับชมกันสักครู่นะครับผม ท่านใดสนใจหมายเลขไหนก็สอบถามมากันได้นะครับ นี่นะครับผมสำหรับตะกรุดโทนมหาอุดนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลงกล้องให้ดูกันนะครับผมนี่นะครับ ดูกันได้เลยนะครับผม ท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม สำหรับนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมตะกรุดโทนมหาอุดนะครับ รายการที่7ใน EP นี้แล้วนะครับผมนี่นะครับ ดูกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลข7นะครับ650 บาทนะครับพี่ๆสำหรับตะกรุดหมายเลขนี้นะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ถัดมาครับผมจะเป็นปิดตาเนื้อแร่บางไผ่นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับปู่จันนะครับผมวัดโมลีนะครับ เก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้ครับ LINE @174นะครับ OIPTQ นะครับเบอร์โทร090นะครับผม3251096นะครับ อันนี้เป็นปิดตาแร่บางไผ่นะครับผมหลวงปู่จันวัดโมลีนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา550 บาทนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับ แลบางไผ่หมายเลขที่8นี้นะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลข9นะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับปิดตาเงินล้านนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม800 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ800 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการที่9นี้นะครับผม นี่นะครับฝังตะกรุดตรงนี้1ดอกนะครับผมสำหรับปิดตาเงินล้านนะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจหรือว่าชอบใจก็สอบถามมากันได้นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่9ใน EP นี้แล้วนะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆครับ ถัดมาครับผมเป็นหมายเลข10นะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับปิดตาเงินล้านหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับผมแต่จะเป็นคนเนื้อกันนะครับเนาะรายการนี้ก็เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม800 บาทนะครับผมหมายเลข10นี้นะครับ800 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่10แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านใดสนใจหมายเลขไหนก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับถัดมาหมายเลข11ครับวันนี้เป็นปิดตาปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้2นะครับฝังตะกรุด3ดอกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม850 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่11นี้นะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นเนื้อก้นครกนะครับพี่ๆพิมพ์จัมโบ้2นะครับ ฝังตะกรุด3ดอกนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับสำหรับพระปิดตานะครับผม จัมโบ้2นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ หมายเลขที่11แล้วนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับ850 บาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่12นะครับรายการนี้ก็จะเป็นนะครับพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับพี่ๆพิมพ์7ชั้นนะครับผมนี่นะครับ สำหรับหมายเลขที่12นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับพี่ๆ450 บาทนะครับ สำหรับพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมพิมพ์7ชั้นนะครับผมวัดชัยโยวรวิหารนะครับ นี่นะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ ผิวสวยเดิมนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม หมายเลขที่12แล้วนะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อกันมาได้นะครับผม LINE @174นะครับ OIPTQ นะครับผม เบอร์โทรก็090นะครับ325 1096นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่12นะครับ450นะครับถัดมาครับหมายเลขที่13นะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆหมายเลขนี้ก็แบ่งปันให้ในราคา450 บาทเหมือนกันนะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่13นี้นะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับพระนะครับผมสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผม นี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับพี่ๆหมายเลขที่13นะครับ450 บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าได้ถูกใจก็รีบโทรนะครับผมรีบสอบถามนะครับ เข้ามากันได้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่13แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ สวยงดงามเลยนะครับพี่ๆ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับเหรียญนี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่14นี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับผมหมายเลขที่14นะครับ นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับลองดูกันชัดๆเลยนะครับอันนี้อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวเลยนะครับพี่ๆผมได้มาสภาพไหนก็เปิดแบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับ สามารถทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับหมายเลขที่14นี้นะครับผม500 บาทนะครับถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหมายเลขที่15แล้วนะครับ อันนี้นะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับพี่ๆเป็นเหรียญกลมนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา700 บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญกลมนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับพี่ๆต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมหมายเลขที่15แล้วนะครับผม700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ เป็นรุ่นบารมี83นะครับพี่ๆนี่นะครับ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2537นะครับพี่ๆนี่นะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับผมนี่นะครับ ผิวจริงๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม700 บาทนะครับผมหมายเลข15นะครับถัดมาหมายเลข16ครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับพี่ๆนี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับรายการที่16นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับ550 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับปี2469นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่16แล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับ 550 บาทนะครับผมถัดมาครับผมหมายเลขที่17นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเหรียญนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่17นะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมแบบนี้เลยนะครับผม เหรียญรุ่นแรกปี03นะครับ นี่นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม เป็นเหรียญเปลือยแบบนี้เลยนะครับผมได้มาสภาพแบบนี้เลยนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามมากันได้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้500 บาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่17นะครับผมถัดมาครับผมหมายเลขที่18นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีปี2516นะครับ เป็นเหรียญพัดยศเล็กนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่18แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ เหรียญพัดยศเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม550 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่18นี้นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับพระสังวราวิมลนะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับปี2512นะครับพี่ๆเป็นเหรียญพัดยศเล็กนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่18แล้วนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่19แล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับพระพุทธชินราชนะครับผมเป็นพิมพ์อินโดจีนนะครับพี่ๆน่าจะเป็นพิมพ์อินโดจีนนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่19นี้แบ่งปันให้ในราคา700 บาทนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระพุทธชินราชนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม700 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับท่านใดยังดูในคลิปวิดีโอไม่ชัดนะครับสามารถทักมาขอดูรูปภาพกันได้นะครับผม สวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผม700 บาทนะครับถัดมาครับหมายเลขที่20ครับปิดตาปุโตะเงินล้านนะครับเนื้อก้นครกนะครับองค์นี้นะครับ800 บาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม800 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับอันนี้ฝังตะกรุดอยู่ตรงด้านล่างนี้นะครับนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลงกล้องให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีแบบนี้นะครับอักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สวยงดงามครับ800 บาทนะครับ ถัดมาครับผมหมายเลขที่21ครับอันนี้จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะกระหนกข้างนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ อันนี้เป็นฝั่งตะปู3ดอกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา800 บาทเหมือนกันนะครับพี่ๆนี่นะครับ800 บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังยันตรีแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม800 บาทนะครับถัดมาครับหมายเลขที่22ครับรายการนี้จะเป็นพระผงของขวัญนะครับอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับผม450นะครับ หมายเลขที่22นี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผม รายการนี้เป็นรายการที่22แล้วนะครับ450นะครับถัดมาครับเป็นปิดตาปู่เอี่ยมในเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับพี่เนี่ยนะครับพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผมหลังแบบนะครับ เนื้อปิดทองลงรักแบบนี้เลยนะครับผม รายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่23นะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ พระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ ถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่24แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หลวงพ่อทวดนะครับพี่ๆเนื้ออัลปาก้านะครับปี08นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่24ครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา550 บาทนะครับผม หลวงพ่อทวดเลื่อนสมณศักดิ์นะครับพี่ๆเนื้ออัลปาก้านะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับเป็นพิมพ์ผ่าปากนะครับพี่ๆ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม เป็นหมายเลขที่24แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมนี่นะครับพระครูวิสัยโสพลนะครับ หรือว่าอาจารย์ทีมวัดช้างให้ปัตตานีนะครับผมปลูกเสกนะครับผมปี08นะครับ สวยงดงามครับ550นะครับถัดมาครับผมจะเป็นพระผงนะครับผมหมายเลขที่25นะครับ หลวงพ่อพานนะครับพี่เนี่ยนะครับ หลวงพ่อพานนะครับผมหมายเลขที่25นี้นะครับผมองค์นี้นะครับ500 บาทนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ สำหรับพระผงนะครับผมหลวงพ่อพานนะครับผมหมายเลขที่25แล้วนะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมพระหลวงพ่อพานนะครับ ถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมก็จะเป็นหมายเลขที่26นะครับรายการนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับเป็นตัวทอใหญ่นะครับผมหลังหนังสือนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่26นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา550 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ550 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆ นี่นะครับหลวงพ่อทวดนะครับผมเนื้อทองเหลืองนะครับ ถ้าได้สนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมเป็นพิมพ์ตัวทอใหญ่ตรงนี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่26แล้วนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดสนใจรีบโทรรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับผมพิมพ์ใหญ่หลังหนังสือนะครับ แบ่งปันให้ในราคา550 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมทางช่องของผมนะครับก็อย่าลืมกดไว้ให้กระผมด้วยนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม @174 นะครับ OIPTQ เบอร์โทร 0903251096 สามารถใช้โทรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้รับชมกันอยู่นี้อย่างแน่นอนนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ